แล้วเอาเลือดกูเต็มด้วยนี่หว่า
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณกำลังรับชม NG Remix คุ้งกับในเกม garrysmod 13
เอาเกาะไปโฟเอาเกาะไป
วันนี้เราจะมาอยู่กับคุณพี
อุ้ยดาวเดินชนเฮ้ยเด้งเลยพี่เมื่อกี้กูชนมึงเด้ง
และคุณโฟวินนะฮะ
โอเค โอเค
เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ยทำไมไอพีเมื่อกี้กูชนมึงเด้งเลยเว้ยนี่ชนวิ่งมาชนปึ๊บ เด้งเลย
นะฮะ ตอนนี้แล้วก็
แล้วไอ้ลูกนี้มันทำอะไรได้เนี่ยโอ้หนักก็หนักเลย
จะทำการเสก
มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน
เอาไป อุ้ย
ไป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 
Clear H
มันอันตรายมันอันตราย
เหมาะลงไว้นะฮะ
ยิง
มันก็มีอะไรนี้นะครับ
แปะ เหี้ยของเล่นเด็กเล่นเด็ก
เอาทำงานทำงานต่อ
มึงเอา
เฮ้ยพี่ลอง
อุ้ย
ดาวมาดูดิ
โอ้ กูได้กระโหลกพ่อมาแล้ว
จะเห็นพลังงานมัน
เย็ดเก้ว่ากูตาย ไอพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่
โอ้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 
สำนักงานมันก็จะเละนะเว้ย
สำนักงานเขาต้องมีซีดีเปิด
สี่ดี คันยอนเลย ไอ้ไกด์เข้ามาอย่างวะ
นี่ครับพี่น้อง
ช้าจัง อุ้ยหลุดมือเยอะ
โฟมาดูนี่มาดูคนลอยได้
เดี๋ยวทำสำนักงานก่อนดิ CIA เราอ่ะ
อ๋อแล้วหายไปไหนอะ
มันขายขึ้นมาข้างบนนี้ขึ้นได้ป่ะเนี่ยฮะ
ขึ้นไม่ได้ข้าขึ้นไม่เป็น
ก็กดตัววีขึ้นมาไงไอ้โง่ไอ้เงอะไอ้
อ๋อ
ไก่
ไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้ไง
กูเรียกผิดเหลือเกิน
เอาแล้วขึ้นมาทำไม
อันนี้ก็บึ้ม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 หาอะไรนักหนาวะ ด็อกเตอร์จะจัดการให้ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวด็อกเตอร์จะจัดอุ้ย
สู่ความว่าง
ไม่ทำอะไรกู
อันนี้มันสำนักงานหรืออะไร
เปิดที่แอบบอกเปิดที่
เมื่อกี้นำอุ้ยพี่ไอ้ไก่อย่ายุ่งแต่มึง
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
กูไม่เกี่ยวอุ้ยสัตว์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเสือ
โอ้ไก่
ไอ้เนื้อโหด
ฉันจะบินไป
ไก่ถ้าเองไม่ลงบัฟเลือกมาแบบเองจะรู้เลยอ่ะ
โคตรโหดแล้วพี่เนาะ แต่ร่างกาย CIA ต้องเทพนะดู
ผมมาดูการคืบหน้า
นี่ นี่คือโลงศพ
อุ้ย
CIA
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคเอาไว้
ผมกลับมาแล้ว ทำอะไรอ่ะตู้หนังสือ
ไอ้ตู้อะไรอ่ะ
สะพาน
เฮ้ยวันนี้ไอพีวันนี้กูสร้างไม่เท่เลยว่ะไม่เหมือนเมื่อวานเนาะพี่เนาะเมื่อวานโคตรเท่เลย
นี่มันอะไรวะเนี่ย
เอาฟอเอาทหารมาให้หนึ่งคน
นี่ดิ
หนึ่งนาย
ไหนว่าหนึ่งใน
ไม่ได้ไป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 
เฮ้ยปล่อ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 ย
ไป ไปทิ้งแม่งเลย
แป๊บนึงพี่ไปแป๊บนึงไกด์อย่าเพิ่งยุ่งเลย ประชุบ นี่สำหรับอันนี้คือโต๊ะทำงานของไอ้ไกด์นะเอ้ยของไอพีนะ
พี ของกู
เออของมึงอ่ะ มึงก็อย่าพึ่งดิโอ้
ไอ้แกเอาเตียงแค่อะไรมาไม่รู้ดิโฟดูแม่งนอนแล้วเจ็บหลังเลย
ผมมีที่นอนเป็นของตัวเอง
โคตรเจ็บหลังเลย อุ้ยอะไรมันตึงวะ
ใครทำเหี้ย
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยตอนนี้
เอา
เจ้านายไอพีไอเจ้านาย
ใครเอาชักโครกมาฟาดผม
เจ้านาย
ไอ้บ้า
เจ้านายอ่ะนั่งอู้เจ้านายครับเจ้านายครับผมขอครับ
ไอ้พวกไอ้น้อง
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปสร้างที่ของผม
ทำงานให้หมดทำงานให้เสร็จเดี๋ยวนี้
ไอ้แกมาดูหัวไอพีดิ
เดี๋ยวนี้
ไอพี
มาเดี๋ยวนี้แหละ
ไปละไปละ
ทำไมไม่ได้
ไหนไอพี
ไอพีเอ้ยไอไก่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 
อยู่ไหน ฮะ
จริงจะ นายจะไปเอาจริงจะทำงานตรงไหนอ่ะบอกทำมา
ไปไกล
ตรงไหนก็ได้ อย่างน้อยก็มี
กูเลือกมุมให้มึงตรงนี้กูเลือกมุมให้มึงตรงนี้
นี่ มีเตียงนอนของตัวเอง
วิอ้าว
จ้าเจ้ายา
อุ้ย
เจ้ายา
ใครเกิดการยิงกันอุ้ย
เจ้ายา
อุ้ยตาย เอ โอเคเลยอันนี้คือสำนักงานไกลนะแป๊บนึง
โฟวิน
อะไร
ถามหน่อยนั่งเก้าอี้ยังไง
เอ้าก็กดตัวอีดิ
โอ้ยเอ้ยเก็บก็เก็บมันก็ต้องกดตัว
โอ้ผมไม่ได้เล่นบ่อย เล่น
เอาเจ้านายครับ
เล่นวันละ1 นาที
ผมเคารพคุณมากครับเอาเจ้านายไม่อ๋อเจ้านายจะเล่นคอม บ้านมึงนี่โหดมาก
นี่เรื่องคอน โดตั้งแต่เล่น
โอ้โหเจ้านายไม่นอนนี่มัน อันหนึ่ง
ใหญ่ๆมัน
เบิ้งหา
นั่งมันก็อร่อย นั่ง
เดี๋ยวได้หาทำไม
แย่ๆนะ โอ้ยก็บอกอุ่นก่อน
พออุ่นแล้ว
อุ่นกันดิ พอแล้วไฟจะฆ่าสัตว์เอง
โอ้นี่คือ คอมรุ่นไหนครับผม
เจ้าเจ้าอีลอย คอมรุ่น A13 B21
ไปไกลๆหน่อย
โอเคใช้ได้
เออแหละ
รุ่น A12 B อีก21213 64 บิต180 180 ล้านไหม
โอ้โห
การ์ดจอ A319 AA01 แรม150 3 GB
พ่อ ตามพี่
9 ล้าน99 เมก
เสร็จแล้วที่ทำงานของข้าเสร็จแล้วนะที่
เนี่ย
ค่าสร้างคอมนี้มาทำเพื่อ
ทำงาน
ไม่บอกเลย
เพื่อ โอ้วอสีแค่เนี้ย อืม มีห้องที่ทำงานใครอ่ะ ก็ตีมึงไหม นะตรงนี้ก็ที่ทำงานใครวะ เอ้ยเด็กๆอย่าเล่นกันอุ้ย
โฟกูให้มึงเป็น
อุ้ย อู้
รองผู้จัดการโฟ
เลียขาใช่ไหมเย็ดเก้ อ้าวกุ้ยกูเป็นไรกัน
มีสาวมาฝากคุณพีด้วยอุ้ย
แหวนเหรอ
ทำอะไรอ่ะเจ้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
มันคือการปล้น
ไอ้เหี้ยใครเอาไปเล่นอู้ กูระเบื่ออุ้ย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 ต้องมาจับมาอีกแก
โฟไว้โฟโฟโฟ
อ้าวอุ้ย
ใจเย็นๆโฟใจเย็นๆ
ขี้เกียจจับโอ้ย เอ้ยมันจับได้จับยังเลยเออโอเคอ้าว
โฟมาดูที่ทำงานเสร็จแล้วมีเก้าอี้หนึ่งตัว
เออ
มีสองสามตัวมีเตียงด้วย
เฮ้ยต้องเป็นสำนักงาน CIA
ตรงนี้ตรงนี้
เอออย่างเงี้ยดีแล้วอันนี้คือที่ห้องทำงานกูนะเว้ยมึงนี่คือห้องทำงานของอะไรเจ้านายเขา แอลโอ้โหมีโต๊ะ
นี่โต๊ะของเจ้านาย
เฮ้ยพี่ลืมอะไรไปเปล่ามีมึงลืมไปนี่เว้ย จักรยานพี่แห่ ทุยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวโฟเดี๋ยวโฟ
โฟมา โฟวินมาเล่นบอลตรงนี้มีบอลด้วย
เดี๋ยว
เตะไม่
กูไม่ว่าง ลืมเครื่องนี้ว่ะ อู้ก็ติดเยอะเลยนักหนาวะติดมึงด้วย โอเค ติดให้ไอ้ไกด์ห้องทำงานมึงอยู่ไหน
อยู่นี่มาดูดิ
ไอ้เหี้ย
กำลังทำงานอยู่
อ้าว ผี เจ้านายตายแล้ว
ไม่ได้ข้าคือเจ้านายต่างหากอย่าตะคิด
กูไม่ได้คิด อุ้ยใครยิงอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเจ้านายทำไมหน้าแก่ขึ้นนะ
พีโคตรเร็วเลย
ไอ้อะ
sorry ถ้ามีอะไรก็มาถามข้าได้นะไอ้หนู
เอ ไอ้หนูพก
ข้ามีเรื่อง
ดูได้
ถามหนึ่งอย่าง
ยิงหาพ่อมึงเหรอ
มีเรื่องถามอย่างเดียวมึงไปต่อยที่ไหนก็ไปว่าอีสัส
โอ้ยอย่า
มันก็มีเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
โย
มึงเล่นกับใครไม่เล่นไอ้ไก่มึงบอกกูเล่นมานานแล้วไอ้ไก่
เอ้ย
โอ้โห
มันโกงว่ะ
โกงโกง โกงโกง
โกงว่ะห้องกูไปออกจากห้องครับ
เขาเรียกว่าโหด
โกงโกงโกงโหพี่โหพี่
กูเรียกเต็มที่เลยมึงหยุดกันก็ได้ทำไม โอ้ยไก่อะอย่าดีหรอมั้งล่ะไอ้ห่า ไอ้โฟมาดูที่สำนักงานดิ
ไหนวะ
ไอ้ไก่มึงอะไรเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงออก
เอาออกอะกูต้องทราบอ่ะ
กูบอกให้มึงออก เอออีเหี้ย สำนักงานกูไม่เป็นสำนักงานแล้ว
เอาออกแล้วไม่ยังยิงกันอยู่
ก็กดตัวแซดดิไอ้เงอะเร็ว
ก็เอาออกแล้วเนี่ยออกมาแล้ว
กดตัวแซด เออโอเคหมดแล้ว
โป๊
สำนักงานมึงอยู่ไหน
โป๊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 
เร็ว
โป๊ โป๊มาที่โป๊ โป๊มาที่
อุ้ยอะไรสีเขียวเอ๊ะ
โป๊ ไอ้โป๊มาไปน้ำด้วยกันเถอะมา
อุ้ยอู้คือในตำนานกดยังไงอะพี่
นี่เดี๋ยวมีน้ำออกมา ไง
อุ้ยอู้กินไงวะเฮ้ยเบิ้งยกแดกครับ
ไง
เออ อร่อย
จะได้
ใช้ได้
โป๊ที่ทำโต๊ะนี่ให้หน่อย
อุ้ยแหลกไหนวะ ไหน
ต่างของข้า
อุ้ยมีอะไรเนี่ย
ต่างของ